คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เสริมกำลังอุปกรณ์ครั้งที่หนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นแรกที่มู่เฉินเสริมความแข็งแกร่งให้คืออาวุธ อาวุธระดับทองคำ คทาเวทแห่งความหวาดกลัว เขาใส่คทาเวทแห่งความหวาดกลัวลงในเตาเสริมกำลัง จากนั้นจึงใส่หินเสริมกำลังระดับต่ำๆเข้าไป คลิกเสริมความแข็งแกร่ง มีแสงสีแดงระเบิดออกมาจากเตาเสริมกำลังเหล็กดำ มีเสียงหึงหึงและแรงสั่นสะท้าน และครึ่งนาทีต่อมาเตาเสริมกำลังก็ส่งเสียงที่คมชัดออกมา เสียงของคมดาบกระบี่กระทบกัน มันได้ผล มู่เฉินเปิดเตาเสริมกำลังทันที หยิบอุปกรณ์ออกมาตรวจสอบคุณสมบัติ คทาเวทแห่งความหวาดกลัวบวกหนึ่ง เตาเสริมกำลังเหล็กดำ อัตราความสำเร็จในการเสริมความแข็งแกร่งของอุปกรณ์คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสริมความแข็งแกร่งให้แต่ละอุปกรณ์เพิ่มได้ สี่สิบ ระดับ หากการเสริมความแข็งแกร่งของอุปกรณ์ล้มเหลว ความทนทานของอุปกรณ์จะถูกล้างทิ้ง ต้องหาช่างตีเหล็กมาช่วยซ่อมให้ แต่เงินที่ใช้ซ่อมนั้นไม่น้อยเลยทีเดียว แม้ว่าอัตราความล้มเหลวของเตาเสริมกำลังจะมีไม่มากนัก แต่มู่เฉินยังคงกังวลเล็กน้อย ในชีวิตที่แล้วของเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้เตาเสริมกำลังเหล็กดำเสริมความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ แต่ครั้งนั้นเขาโชคร้ายทั้งที่มีโอกาสล้มเหลวเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ต้องถูกทิ้งไป ในชีวิตนี้ โชคของฉันไม่น่าจะเลวร้ายเหมือนในชีวิตที่แล้ว มู่เฉินพึมพำ ขณะที่เขาพูดเขาใส่คทาเข้าไปในเตาเสริมกำลังอีกครั้ง หินเสริมกำลังระดับต่ำอีกก้อนถูกโยนเข้าไป เสริมกำลังอีกครั้ง มันทำงานได้สำเร็จอีกครั้ง มู่เฉินเสริมความแข็งแกร่งให้ทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง สำเร็จทุกครั้ง คทาเวทแห่งความหวาดกลัวบวก สี่สิบ นี่คือขีดจำกัดสูงสุดของเตาเสริมกำลังเหล็กดำ เพิ่ม สี่สิบ ระดับ หากต้องการเสริมความแข็งแกร่งต่อไป ต้องซื้อเตาเสริมกำลังสำริด เตาเสริมกำลังเหล็กดำราคา สองหมื่น เหรียญทอง และเตาเสริมกำลังสำริดราคา หนึ่งแสน เหรียญทองต่ออัน เกมนี้ของทุกอย่างมีราคาแพง หลังจากเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาวุธ มู่เฉินก็ใส่แหวนวิบวับเข้าไปในเตาเสริมกำลัง จากนั้นเริ่มกระบวนการสร้างความแข็งแกร่ง และผ่านได้อย่างราบรื่นทุกครั้ง เสริมความแข็งแกร่งให้กับแหวนวิบวับบวก สี่สิบ ปัจจุบันเขามีหินเสริมกำลังระดับต่ำทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ก้อน เดิมมี หนึ่งร้อยสอง ก้อน ตอนนี้เขาได้รับผ่านจดหมายเพิ่มอีก สี่ ก้อน ดูเหมือนว่าในเวลาชั่วโมงสั้นๆนี้ กิวความฝันสีน้ำเงินใช้หินองค์ประกอบเข้าท้าทายดันเจี้ยนภูมรณะสองครั้ง ถ้าผ่านดันเจี้ยนมรณะระดับแรก รางวัลคือหินเสริมกำลังระดับต่ำ ยี่สิบ ก้อน มู่เฉินรับผลกำไร สิบ เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหินเสริมกำลังระดับต่ำสองก้อน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของกิลด์ความฝันสีน้ำเงิน ไม่มีใครสามารถต่อสู้กับยักษ์สำริดที่มีระดับเกิน สี่สิบ ได้ ตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับน้องสาวหนึ่งใบไม้รับรู้วสันต์ เธอต้องพยายามท้าทายระดับที่สอง บอสยักษ์สำริด ผลลัพธ์เห็นได้ชัดเธอต้องประสบความสูญเสีย แหวนวิบวับและคทาเวทแห่งความหวาดกลัวได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง มีการใช้หินเสริมกำลังระดับต่ำไปแล้ว แปดสิบ ก้อน และยังเหลือหินเสริมกำลังระดับต่ำอีก ยี่สิบสี่ ก้อน ปัจจุบันเขามีอุปกรณ์ระดับทองคำเพียงสองชิ้น การเสริมความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ระดับทองคำเป็นเรื่องที่ควรทำ อุปกรณ์และอาวุธระดับทองคำสามารถใช้งานได้ยาวนาน หากใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ระดับเงิน จะเป็นการสิ้นเปลืองหินเสริมกำลังไปสักหน่อย อุปกรณ์ระดับเงินเป็นแบบเปลี่ยนผ่าน มู่เฉินเก็บเตาเสริมกำลัง จากนั้นหยิบแก้วสุราทองเหลืองขัดเงาบนโต๊ะอาหารที่เก่าโทรมขึ้นมา ดื่มสุราสีแดงเลือดในอึกเดียว เขาลุกขึ้นและเดินออกจากประตูโรงเตี๊ยม เขาเพิ่งเดินออกจากประตูโรงเตี๊ยมไปไม่ถึงสองสามก้าว โทรศัพท์เสมือนจริงดังขึ้น ไอดีผู้โทรคือพี่สาวของเขา ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับยูนิตเกมที่เขาซื้อให้เธอแล้ว เมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ เสียงอุทานของพี่สาวดังมาจากปลายสาย เฉินเฉิน คุณสั่งซื้อยูนิตเกมมาหรือ ใช่ฉันเอง ชอบหรือไม่ ฉันเลือกสีขาวให้คุณโดยเฉพาะ มู่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม พี่สาวกล่าวตำหนิเขาว่า คุณใช้เงินไปเท่าไหร่ นี่เป็นยูนิตเกมระดับบนสุด อย่างน้อยก็มีราคา ห้าหก ล้าน มู่เฉินกล่าว ไม่ต้องถึง ห้าหก ล้าน แค่ ห้า ล้านก็ซื้อได้แล้วยังแถมสารอาหารฟรีฟรีอีกหลายกล่อง มีเงินก็เก็บไว้ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปทำไม ฉันไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ใช้เงินซื้อของให้พี่สาวสุดที่รัก จะเรียกว่าฟุ่มเฟือยได้อย่างไร มู่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไร้สาระ แม้ว่าพี่สาวของเขาจะตำหนิ แต่จากน้ำเสียงของเธอแสดงว่าเธอยินดีมาก หลังจากวางสายโทรศัพท์ มู่เฉินจำไม่ได้ชั่วขณะ เขาคิดจะไปทำอะไรหลังจากเขาออกจากโรงเตี๊ยมเมื่อครู่ ช่างมันเถอะ ไปที่บ้านแลกเปลี่ยน ดูว่าสามารถซื้ออุปกรณ์ทองคำได้สักสองสามชิ้นหรือไม่ และลองรวบรวมชุดอุปกรณ์ทองคำ บ้านแลกเปลี่ยนในเมืองหลักอื่นๆแออัด แต่บ้านแลกเปลี่ยนในเมืองราชสีห์ทมิฬมีขนาดเล็กอย่างน่าสมเพช มีผู้เล่นเพียงไม่กี่สิบคนประปราย มู่เฉินตรวจสอบอุปกรณ์ที่ขายในบ้านแลกเปลี่ยน ไม่มีอุปกรณ์ทองคำ ส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์เงินและสำริด หลังจากออกจากบ้านแลกเปลี่ยนเขาก็ไปที่โรงประมูลอีกครั้ง ถาม เอ็น พี ซี ที่แผนกต้อนรับ รู้ว่าวันศุกร์นี้จะมีการประมูล ว่ากันว่าจะมีอุปกรณ์ระดับทองคำปรากฏในการประมูลครั้งนี้ แต่เมื่อได้ยินว่าเป็นอุปกรณ์ระดับทองคำที่เป็นอุปกรณ์พิเศษของอาชีพอาวุธระยะไกล มู่เฉินยกเลิกความคิดที่จะเข้าร่วมการประมูลทันที เดิมที่เขามีเหรียญทองอยู่สิบล้านเหรียญ เขาวางแผนที่จะซื้ออุปกรณ์ทองคำสองสามชิ้น แต่สุดท้ายมีเงินไม่มีของ ไม่มีที่ไหนให้ซื้อ ใครมีอุปกรณ์ระดับทองคำก็อยากเก็บไว้ใช้เอง ถ้าเป็นส่วนเกินจึงค่อยขาย สุดท้ายยังคงต้องค้นหาด้วยตัวเอง เขาจำได้ว่าภารกิจระดับทองมากมายที่ให้รางวัลอุปกรณ์ระดับทองคำ หากทำภารกิจระดับทองสองสามอย่างด้วยตัวเอง ก็สามารถสร้างชุดอุปกรณ์ทองคำได้ มู่เฉินตรงไปที่ธนาคารก่อน เพื่อฝากเหรียญทองทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าเป้สะพายหลัง จำนวนเหรียญทอง สิบสี่ล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด เหรียญ มู่เฉินน่าจะเป็นผู้เล่นที่มีเหรียญทองมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศในขณะนี้ หลังจากปรับอารมณ์ความรู้สึกอยู่ครู่หนึ่ง มู่เฉินไปที่ร้านขายของเบ็ดเตล็ด ซื้อสมุดบันทึกและเหรียญตราเคลื่อนย้ายจำนวนมาก จากนั้นจึงเคลื่อนย้ายไปยังหมู่บ้านโรงวายใกล้กับเมืองบัญญัติ นี้คือหมู่บ้านที่ เอ็น พี ซี อาศัยอยู่ มีผู้เล่นน้อยมาก แต่เนื่องจากมีจุดเคลื่อนย้ายที่นี่ หมายความว่าผู้เล่นต้องมาที่นี่จำนวนมาก ระบบไม่ผิดพลาด หมู่บ้านโรงวายมีขนาดเล็ก แต่มีโรงแรม โรงเตี๊ยม ร้านตีเหล็ก ร้านขายของเบ็ดเตล็ด และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆให้บริการ นี้ดูไม่เหมือนหมู่บ้าน แต่เป็นเมืองเล็กๆ เมื่อเผชิญหน้ากับนักผจญภัยต่างถิ่น ชาวบ้าน เอ็น พี ซี ในหมู่บ้านโรงวายคุ้นเคยมานานแล้วและไม่รู้สึกแปลกใจ มีภารกิจระดับทองคำซ่อนอยู่ที่นี่ นี่เป็นเหตุผลที่มู่เฉินมาที่นี่ เป็นเวลาบ่ายสามหรือสี่โมงเย็น เวลาพลบค่ำใกล้มาเยือน ชาวบ้านที่ง่วนอยู่กับการทำไร่และงานอื่น ช่วงนี้เป็นเวลาเลิกงานต่างหาเรื่องหย่อนใจให้ตนเอง เมื่อได้ยินว่ากวีใหม่มาขับขานที่โรงเตี๊ยม ชาวบ้านต่างมุ่งไปที่โรงเตี๊ยมกันหมด ทั้งคนแก่ เด็กเล็ก และหนุ่มสาว มีผู้คนไม่น้อย บรรยากาศคึกคักพลุกพล่านด้วยผู้คน มู่เฉินเดินร่วมไปกับฝูงชน ตรงไปที่โบสถ์ตรงข้ามโรงเตี๊ยม ในเขตการปกครองของเหล่าวิหาร ไม่ว่าเมืองเล็กแค่ไหนก็ต้องมีโบสถ์ ระหว่างทาง มี เอ็น พี ซี สาวบ้านนอกหน้าตาบอบบางที่มีกระบนใบหน้า เธอเตือนมู่เฉินอย่างมีน้ำใจ มีนักบวชในโบสถ์ล้มป่วย มีคนบอกว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรง คงดีกว่าหากคุณไม่ไปที่โบสถ์ ฉันมาที่นี่เพื่อรักษานักบวชโดยเฉพาะ ฉันไม่กลัว มู่เฉินปากกล่าวอธิบายโดยไม่หยุดฝีเท้าเดินต่อไปยังโบสถ์